สวัสดีค่ะ สวัสดีดึกๆวันเสาร์นะคะ อีกประมาณ ห้า นาทีจะ ห้าทุ่มนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับ การเตรียมเทียนสำหรับจุดในวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็น Första advent นะคะ Första advent
จำไม่ได้เลยของไว้ที่ไหนแล้วเนี่ย หาเจอไหมเนาะ โอเคเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว นี่นะคะของที่เราตามหาอยู่ เป็นเชิงเทียนนะคะ สำหรับ เอ่อ สำหรับเอ่อใส่เทียนได้สี่เล่มนะคะ Första advent หรือว่าเทศกาล Advent ก็เป็นเทศกาล ที่ประเทศสวีเดนนะคะ เริ่มมีการจุดเทียนนะคะ ก็จะมีการจุดกันอยู่ สี่ อาทิตย์นะคะ เป็นระยะเวลา สี่ อาทิตย์ก่อนถึงวันคริสต์มาสนะคะ ก็คือพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแรกนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ก็จะเริ่มจุด ไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะคะ โดยพรุ่งนี้เราจะจุดเล่มแรกนะคะ แล้วอาทิตย์ถัดไปก็จุดเล่มที่สอง ถัดไปเล่มที่สาม แล้วก็ อาทิตย์สุดท้ายก็จุดเล่มสุดท้าย เสร็จแล้วก็ ถึงวันคริสต์มาสคือวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาพอดีนะคะ
นี่นะคะ เชิงเทียนที่เราจะใช้ เทียนจากปีที่แล้วก็ยังเหลืออยู่บ้างนะคะ หมดไปหนึ่งเล่มนะคะ เล่มเก่า เราก็เอาออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะเสียบเล่มใหม่ลงไปนะคะ ใบสนนะคะ จากสวน หลังบ้าน แต่งยังไงก็ได้นะคะ อิสระ อิสระเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ อันนี้แบบง่ายง่ายง่ายที่สุด สำหรับคนที่ไม่มีเวลาไม่ชอบความยุ่งยากนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวพอพรุ่งนี้เช้าเราก็จะจุดเล่มนี้นะคะ
We work to provide families that they have their own wonderful moms.